สวัสดีครับทุกท่านหลังจากที่สาวงามเข้ารับการปฐมนิเทศ ซึ่งเป็นสาวงามธิดาประเกือมนะวันนี้ก็มี 20 ท่านนะที่เข้ารับการปฐมนิเทศแล้วก็มีการบันทึกภาพนะ หลังจากนั้นก็ที่จะมา โปรโมทหรือประชาสัมพันธ์ใน จุดเช็คอินก็คือบ้านรักศินรินทร์นะฮะซึ่งเป็นบ้านโบราณ ก็อีกหนึ่งการภูมิใจนำเสนอเพราะว่าบ้านโบราณก็จะเป็นจุดไฮไลท์ที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งนะที่ทาง
หนูขอแนะนำตัวใหม่ได้ไหม
อำเภอเขวาสินรินทร์นะจะได้จัดนะเป็นลานวัฒนธรรมด้วยนะครับเดี๋ยวมาฟังสาวงามท่านนี้นะฮะเพิ่มเติม
สวัสดีค่ะชื่อนางสาวลลิตาคงสกุลนะคะชื่อเล่นชื่อฝน
แนะนำตัวนะครับ
เป็นผู้เข้าประกวดหมายเลข3ค่ะ
น้องฝนก็มาเพิ่มเติมบอกว่า ขอแนะนำตัวใหม่นะก็ ถือว่าเป็นบรรยากาศของสาวงาม ที่มารายงานตัวและเข้ารับการปฐมนิเทศนะครับวันนี้เป็นบรรยากาศที่ เต็มไปด้วย ความสุขของสาวงามนะอีกหนึ่งก็ได้ร่วม เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ครับเพราะว่าในการจัดประกวดธิดาประเกือมก็เป็นการ บ่งบอกถึงวัฒนธรรมของอำเภอเขวาสินรินทร์ที่มีของดีผ้าไหมประเกือม แล้วก็กันตรึม เป็นที่มาของงานเทศกาลก็คือนุ่งผ้าไหมใส่ประเกือมเริ่มกันตรึมนั่นเองนะครับ 15-17 กุมภาพันธ์ 2567 นี้นะครับเจอกันที่อำเภอเขวาสินรินทร์ ที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอเขวาสินรินทร์ฮะตอนนี้ก็สาวงาม เตรียมความพร้อม ที่จะ ได้โปรโมท จุดเช็คอินที่สำคัญก็คือ บ้านรักศรีนรินทร์ บ้านรักศรีนรินทร์นะครับก็เป็นไอเดียแนวคิดนะครับจากท่านนายอำเภอพิสารเขากล้านะครับ ซึ่งอดีตนายอำเภอเขวาสินรินทร์ซึ่งตอนนี้ท่านก็ได้ย้ายไปดำรงตำแหน่งเป็นนายอำเภอศรีขอรภูมินะครับ ก็ฝาก ไว้ให้พี่น้องในชุมชน คนเขวาสินรินทร์ได้ร่วม การสานต่อในเรื่องของวัฒนธรรมชุมชน ซึ่งอำเภอเขวาสินรินทร์ก็มีความโดดเด่นในเรื่องวัฒนธรรมนะถือว่าเป็นการตอบโจทย์ คำขวัญของจังหวัดสุรินทร์ได้ครบ ทุกข้อเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องเงิน ประเกือมผ้าไหม แล้วก็กันตรึมปราสาทโบราณเกษตรอินทรีย์นะตอนนี้นะครับ ซึ่งอำเภอเขวาสินรินทร์ก็ได้จัดงานเป็นงานวัฒนธรรมหลายอำเภอด้วยกันนะในช่วงนี้ก็จะมีการจัดงาน แต่ละอำเภอซึ่งไม่ว่าจะเป็นอำเภอสนมก็จัดงาน ที่ถือว่าเป็นของดีและอำเภอจอมพระนะเป็นอำเภอใกล้เคียงกับเขวาสินรินทร์บ้านเรา ต่าง อำเภอก็ต่างที่จะเข้าไป ได้โปรโมทของดีในชุมชนของตนเองนั่นเองนะครับก็อีกหนึ่งอำเภอที่น่าสนใจก็คือเขวาสินรินทร์นะซึ่งอยู่ใกล้กับ ตัวเมืองสุรินทร์นะประมาณ 20 กว่ากิโลนะครับก็สามารถแวะมาชมงานเทศกาลได้นะครับ 15 ถึง 17 กุมภาพันธ์นี้นะครับ ซึ่งตอนนี้สาวงามก็กำลังเตรียมความพร้อมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการโปรโมทหรือประชาสัมพันธ์ในกิจกรรมของดีชุมชนนะตอนนี้ก็ ในบ้านรักศิลรินทร์เป็นบ้านโบราณและก็เป็นจุดเช็คอิน ก็ถือว่าเป็นลูกหลานของท่านนะ 16 กุมภาพันธ์ก็จะขึ้นเวทีประกวด เพราะฉะนั้นก็เดินทางมาให้กำลังใจ กันด้วยนะครับ สาวงามน้องๆนะที่ เป็นลูกหลานของท่านได้ มีส่วนร่วมได้ร่วมแสดงออกถือว่า วันนี้ทุกๆคนก็เต็มร้อยนะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นทีมกองเชียร์หรือทีม ผู้จัดส่งเข้าประกวดนะก็ ถือว่าเราได้มีส่วนร่วมเป็นฟันเฟืองที่สำคัญในการ ขับเคลื่อน นะครับขับเคลื่อน งานเทศกาลหรือขับเคลื่อนวัฒนธรรมของดีชุมชน ของอำเภอเขวาสินรินทร์บ้านเรานั่นเองนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศ ของสาวงามธิดาประเกือมลูกหลาน ของพี่น้องบ้านเรานี่แหละนะได้มา ร่วม โปรโมท ของดีในชุมชนนะตอนนี้ก็ไม่ว่าจะเป็นทางทีมงานช่างภาพหรือทีมงานพี่เลี้ยงนะตอนนี้ก็มาให้กำลังใจ จุดนี้เป็นจุดที่เรียกว่าบ้านโบราณหรือบ้านรักศิลรินทร์นั่นเองนะไปชมบรรยากาศนะดู ความงามของสาวงามความพร้อมเพรียงนะวันนี้ได้ร่วมแรงร่วมใจกันให้เป็นหนึ่งเดียวกันนะครับ
ห้ามไปเลย
คือศาสตร์และศิลป์ในถิ่นฐานบ้านเฮาที่พ่อแก่แม่เฒ่าเราสืบสานนานมาคือหัตถกรรมอันเลิศล้ำภูมิปัญญาประเพณีล้ำค่าตราการตายุคโบราณ
เดินตามหมายเลขเลย ขยับขยับให้เพื่อน
หมดจากหน้านาหลังออกพรรษาบ้านเฮา
โอเค
พอเท่าแม่เท่าเรามาประสานร่วมใจกฐินผ้าป่าลูกหลานมาจากแดนไกล
ก็เดี๋ยว ให้ไปชมด้านล่างนะ
มาร่วมงานบุญใหญ่เทศกาลประจำปีมานุ่งผ้าไหม ใส่ประเกือมเริ่มกันตรึม
พูดคำว่าอะไรนะ
พรึมโจะพรึมพรึมสนุกสนานเฮฮามาไหว้พระเปิดจุมบอมปะโอนเยตาสืบสานภูมิปัญญาควาวศิ
กระทบ เล็ก ความน่ารักเหรอ
นรินทร์
เกี่ยว
แม่ทอผ้าไหมลวดลายสบายช่างงดงามพอเท่าตีประคำที่จำจดมาจากโบราณ ลวดลายศิลปะจากถิ่นของวรมันทุ่มเทมุ่งมั่นเพื่อต้อนรับการมาเยี่ยมเยือน ลำห้วยระวียังไหลรีรวมสายบองปะโอนแสมสายชายต่างสายเผ่าพันธุ์ถิ่นฐานกำเนิดเกิดจากเป้าหลอมเดียวกันรวมแรงรวมใจเต็มคันเพื่อเทศกาลบุญบ้านเรามานุ่งผ้าไหม ใส่ประเกือมเรื่อมกันตรึมพรึมโจะพรึมพรึมสนุกสนานเฮฮามาไหว้พระปืดจุ่มบองปะโอนเยตาสืบสานภูมิปัญญาเขวาสินรินทร์ ปราสาทแก้วงามอารามล้ำเรื่องรองคู่ปราสาททองโบราณสถานพระเสียงทายตะวันอ่อนแสงเหนื่อยนักพักแรงจิบน้ำใจแล้วมาร่วมงานโฮบบายตอบแทนน้ำใจผู้มาเยือน โอ้แม่งามงอนเชิญออกมาฟ้อนมารำเชิญพ่องามคำออกมาร่ายรำให้น้ำใจ เสียงซอขับขานบทเพลงพื้นบ้านเพราะจับใจมาเริงสำราญงานยิ่งใหญ่ภูมิปัญญาไทยของบ้านเรา มานุ่งผ้าไหม ใส่ประเกือมเรื่อมกันตรึมพรึมโจะพรึมพรึมสนุกสนานเฮฮามาไหว้พระปืดจุ่มบองปะโอนเยตาสืบสานภูมิปัญญาเขวาสินรินทร์